สวัสดีครับส่องสายไปเลยครับ มื้อนี้หาอยู่หากินครับ ตามภาษาคนนอนนานะครับเนาะ หาแนวแกงครับมื้อนี้ ตึกแหยามคืนเลยพวกมื้อนี้ ครับสิหมานคือบ่หมาน มันเห็นปลานิลตัวหนึ่งอยู่ หาแนวแกงครับ แกงใส่กับหมากกันนะเนาะ สุกินี่ครับ ใหญ่แล้ว เอาเบิด กี่เดือดกี่ดอด เอาเบิดครับ มันหมานครับ นี่ปลานิล เนี่ย ไปเรื่อยๆครับ หามันหมานครับ กี่เดือดมันหมกหม้อหมกหยังครับ โอเคครับ ไปใส่ยักบาทกัน หามันหมาน จักสามสี่โตครับ ก็พอแล้ว ครับ ดอกสอง ขี้เดือดล้วนๆครับ ปลาหยังก็เอาเบิดครับ เอ้ย ปลากระดี่ ก็ได้รอเจ้าของอาบน้ำครับ เนี่ย ขี้เดือดครับ หมกหม้อก็แซ่บเด้อครับ กินแบบบ้านๆเนาะ ง่ายๆครับ โอ้ มีสลิดพุ่มบ่ สลิดครับ ตัวเอฟเลย สำพ่อกินครับ พ่อกินง่ายๆ บาทหนึ่งก็พอแล้ว โอ้ สลิดสองตัว มันหมานเลยวะ ใส่งามๆเลย นี่ครับ ปลาสลิด บางบ่อ ต้องปล่อยครับ นี่ครับ ปลาเฮา พอได้หมกหม้อครับ อ่ะ ปลาหลากหลายครับ แซ่บๆ ครับ ไป คั่วปลาไว้ก่อนครับ อาบน้ำก่อน ไปคั่วปลาซะก่อน มาครับ นี่ปลาเฮา มีหยังมากมายครับ กินแบบบ้านๆ ครับ ปลากี้เดิด ปลากระดี่ คั่วดีๆ ครับ ตำเครื่องลงไป เนี่ย อ่ะ ปรุงรสครับ น้ำปลานิดหน่อย ปรุงทีหลังครับ น้ำปลา ชูรส หลายๆ เลยพวกนี้ น้ำปลาร้า ที่เด็ด โอเคครับ นี่หัวหอมแดงครับ นี่ ปลานิลพร้อมครับ ตัวหนึ่ง ฝีมือล้วน หมกหม้อครับมัน นั้นเอาไม้ครับที่เด็ด ผมไปเอากัน ปลูกเองกินเองครับ สุกินี่ ผมไปเอาเหมือนกัน วิธีการกินก็ถ้าจะรู้อยู่ครับ เดี๋ยวพาเก็บสุกินี่ครับ มาใส่กับหมกหม้อปลาแซ่บๆ ครับมื้อนี้ นี่ครับ ผมกินเป็นครั้งแรกคือกันละเนี่ย โอ้ หน่วยใหญ่ก็มีครับ ถ่ายเบิ่งหน่วยใหญ่ครับ โอ้ย หน่วยอ่อนเบิดแล้วบ่ ว่าเด้อมีหน่วยเดียว โอ้ ที่เด็ดครับ ลูกโตๆ เลย ไปเฮ็ดพันธุ์ครับ โอ้ หน่วยเล็กๆ คือบ่มีหว่า หายังหมากครับ นี่มันเนาะ หาหน่วยพอดีกัน โอ้ย เบิดแล้วครับ เพิ่นเอาไปกินแล้ว หาฟักทองมาใส่ก็ได้ โอเคครับ ได้สองหมากเล็กๆ โอเคครับ เก็บลูกโดดใส่จักหน่อยกัน ผักอีตู่เนาะครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับ ง่ายอยู่นาคือเก่า แซ่บๆ ครับ อีตู่กำลังงามเลย กำลังแทงยอดเหล่นก่อนเลย เนี่ย อีตู่ขาดบ่ได้เลย ตู่ครับ แทงยอดใหม่ๆ ก็จัดการเลย ใส่หลายๆ ครับ น้ำหอม โอเคครับ ไป นี่ครับ ใส่ไปแล้ว ซูกินี่ กินครั้งแรกครับ ใส่เข้าไป หมกหม้อ สูตรเด็ด โอ้ เคยกินครั้งแรกครับ ซูกินี่นี่ละ ปลูกเองกินเองครับ น้ำเติมจักหน่อยก็โอเคเลยครับ นี่ครับ หัวผักพร้อม หัวผักบัวครับ กับผักอีตู่ เอาลูกโดดลงไปครับ ลูกโดด ปึ๊บ โอเคครับ อุ่นไป โอเคครับ ไป ข้างหม้อกันเลย นะครับ ทีเด็ดนะครับ หมกหม้อ หมกหม้อปลากระดี่ ปลากระดี่ซูกินี่ แซ่บๆ ครับ มีหัวผักบัวพร้อม ดอกผักบัวพร้อม แซ่บๆ ครับมื้อนี้ แซ่บแน่นอนครับ ปิดฝากัน บ่นานเกินรอครับ ได้กินแน่นอน นี่ครับ มา ของเขาละ ผักลงเลย บึบ ดอกผักบัวครับ ดอกผักหอมนะ อีตูจัดลงไป อ่ะปิดฝาเคี้ยสุดท้ายครับ กินเลยแบบที่นี่ แซ่บๆเหมือนกันครับ เรียบร้อยแล้ว สลิดแล้วร้อนๆเลย สุดยอดครับ อ่ะ ซัดกันเลยครับ แซ่บๆครับ มื้อนี้ สวัสดีครับกินข้าวกันครับแซ่บๆครับนี่ครับ ครับ มาที่นี่ น้ำนัวๆ คนในหอยเลย ซิมหมักกันเลยกัน สุกินี่กัน ชัดๆ เลยกลางกัน เสียงดังปะโทบ่ ดอกผักบัวไหม โอ้คักคักคัก มาเด้อครับ เลี้ยงกันครับ เออ กี่เดือด ว้า ฮ้อนฮ้อนฮ้อน หอมผักอีตู ปลาสลิดครับ บอกอยู่ครับ แซ่บของแท้เนี่ย แซ่บแซ่บแซ่บ ฮ้อน โอ้หวานดี ดอกผักบัวผักหอม ไปซื้อพ่อบาทครับมื้อนี้ เมนู0 บาท มันหวาน หวานดี คักคักคัก โดด มาเลยครับแซ่บๆสุดยอดดีป่ะ โอ้ย สดลูกโดดกันนะ คักคักคัก สุกินี่ ฟักทองชัดๆ อ่อนปากคัก เล่นปลานิ่นกัน กำน้ำอยู่กับว่าถือตึกแฮกอะ สัตว์กับเบาหอยกับว่าได้มื้อนี้เบิดมื้อ แซ่บๆครับ โอ้ย เฮ็ดกินสดๆเลยครับ อ่ะ ลูกโดดกันนะ เอากี่เดือนก็แซ่บครับ มื้อนี้ กินได้ก็แซ่บครับ อยู่ไฮ่อยู่นาเนี่ย แบบบ่ได้ซื้อครับ แบบพอเพียงเนาะ จั่งใดก็ได้ที่บ่ได้ซื้อครับ ที่เฮาอยู่ได้เนาะ โอ้ย คัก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  บ่ได้รีเลยครับภาพเนี่ย สุกินี่นี่ก็สับฟักทองนะครับ หวานหวาน แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ย คักคักคัก อ่ะ เยอะคำกันนะ กินเร็วครับ กินเร็ว อิ่มเร็ว อ่ะ ลูกโดดด้วยพร้อม คำโอะเลยฮะ ปิดฉากอะ โอ้ คักคักคัก แซ่บแซ่บ ครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่ติดตามกันตลอดมาครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณจากใจนะครับ ขอบคุณอีหลีครับ อ่ะ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปแล้วครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วครับ โอเคครับ สวัสดีครับ